85% นะครับ Brand Image ครับความรู้สึกเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจในการควบรวมเล่าให้ฟังนะครับว่าวันนี้เราจะ
True Corporation สร้างปรากฏการณ์ความฟินแบบฉุดไม่อยู่ได้เปิดตัวพรีเซ็นเตอร์ซุปตาร์สุดฮอต นาย ณ ภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเข้าสู่ครอบครัว
Better Together ยังไงหลังจากที่เรามีการ
True ที่เรียกกระแสความฟินทะลุจอให้สะเทือนไปทั่วเมือง
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเรารู้ใจลูกค้า
จากวิดีโอโฆษณาออนไลน์ซีรีส์ 5 EP
About the tangible benefits
ในแนว
of privileges and many other programs.
มัลติ เวิร์สที่ใหม่และก็แปลกตาตอกย้ำแนวคิด Better Together ชีวิตดีกว่า
ได้เราต่อไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ที่ออฟไลน์ นะครับ
เมื่อมีกันและกัน
เราก็จะมีประสบการณ์
เรื่อง Entertainment การควบรวม
เดินหน้าส่งมอบความสุขจากการรวม True dtac
คอนเทนต์ฝั่ง True Gaming ฝั่ง dtac
โดยจัดขบวนมหัศจรรย์ความสุข Better Together Festival Roadshow ส่งมอบความสุขอย่างที่
Thank you very much for this question. As you mentioned, we just come together.
ไม่เคยมีมาก่อนค่ะ
ครับมีประสบการณ์ที่แข็งแกร่ง
ซึ่งในงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณมนัสมานะวุฒิเวชประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
มากขึ้นนะครับแล้วก็มีความเชื่อเป็นอย่างยิ่ง ในสิ่งพันธกิจ ที่ทางผมนะครับคุณชารัตแล้วก็คุณฐานพลเนี่ยได้ทำเนี่ยนะครับ
คุณชารัตน์ เมโรธรารองประธาน
จะเป็นการที่
คณะผู้บริหาร
Share all the data
บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
after we have announced results in investor conference.
และคุณฐานพล มานะวุฒิเวช
จากเรื่อง quality of service นะครับผม
หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการตลาดบริษัท
แต่นี้
True Corporation จำกัดมหาชนค่ะ
และเป็นเรื่องที่
Point to note, 69% are feeling, quite confident and happy, but 20
Fill gap กันและกันเนี่ย10 ล้านก็มาเป็น12 ล้านนะครับและเดี๋ยวจะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นั่นคือสิ่งที่เรา เรียกว่า Better Together พื้นฐานเลยได้มาจาก การร่วมกันครั้งนี้นะครับ บริการที่รวดเร็ว คอนเทนต์ที่หลากหลายนะครับแล้วก็สิ่งที่จะทำให้ประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยนะครับ speed เนี่ยมันจะตอบเป็นคำตอบหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าด้านบริการออฟไลน์ to ออนไลน์นะครับและประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยก็จะเข้าสู่เรื่องของการให้บริการทางด้านของออนไลน์มากขึ้นลูกค้าจะอยากเข้าไปใช้บริการที่มากขึ้นการที่เรารวมกันเนี่ย สำคัญเนี่ยคือเรื่องของการที่เรามี economy of scale นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องdtac เคยลง True เคยลง แล้วมันจะไปมากเท่าเดิม อันนี้คือ key สำคัญแต่คงพูดเยอะกว่านี้ไม่ได้ตอนนี้นะฮะ
รถโชว์เนี่ยต้องการเพิ่มหนึ่งความมั่นใจให้ผู้บริโภคเลยว่าเรามาจริงและเราของจริงเราไม่ใช่ ทำ ad ขายของเฉยๆเราต้องการให้รู้ว่าการควบรวมครั้งนี้สิ่งทุกๆอย่างที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆที่ในประเทศไทยของจริงนะครับหนึ่งสองคือยังไงคาดหวังอยู่แล้วครับ ถ้าไม่ใช่แค่มือถือยังไงเรามีของบริการอินเทอร์เน็ตบ้านเราก็ต้องการ cross แล้วก็ขายเพิ่มอยู่แล้วครับ
ขบวนมหัศจรรย์ความสุข Better Together Festival ประเดิมจุดพลุขบวนที่สยามสแควร์ โดย 2 พรีเซนเตอร์นาย ณภัทรและใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ได้ควงแขนแท็กทีมส่งมอบความสุขให้แฟนๆ ได้ฟินกันแบบเต็มอิ่มค่ะ
ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันเนาะ
อาใช่ครับผม
ก็เป็น 5G ที่ดีที่สุดจาก True และ dtac
ใช่ครับ
สิทธิพิเศษหลายอย่างเลยค่ะ อย่างก็จะมีถ้าลูกค้า True ก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาหารการกินร้านอาหารเขานี่คือแน่นมากๆเนาะตอนนี้ก็ยิ่งคูณ
ใช่
2 ไปเมื่อมี dtac
ถูกต้อง ใช่ส่วนของผมเนี่ยก็คิดว่าเรื่อง entertainment เป็นอะไรที่เจ๋งมากเพราะหลายคนก็ชอบดูหนังอยู่บ้านดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการเติมเกม
บอล อา
Gaming Nation แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆด้วยซึ่งผมว่ามันจุใจมากๆเลยครับ
ค่ะ เออ
การทำงานในเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
เออ
สนุกสนุกก็จริงๆเราแบบเคยคุยกันแล้วเฮ้ยถ้าได้ทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วมาถ่ายโฆษณาด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบซีรีส์สั้นๆ5ตอนอย่างเงี้ยพวกเราก็สนุกแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แล้วก็อยากให้งานที่ออกมาเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ที่คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ บทมันดูแบบสั้นๆแล้วก็มองตากันอย่างเดียว
อืม
<laughs> ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้ง5 episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ dtac Better Together ครับ
อา
ยังไงก็ฝาก True และ dtac นะครับกับการควบรวมครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ 5G ที่ดีที่สุดนะครับ
แล้วสิทธิพิเศษคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆ True และ dtac ทุกคนนะคะ ก็อยากให้มาใช้ True และ dtac กันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ